บ้านเกตรี เรียกตามชื่อภูเขาบูเกตบุตรี ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งเมื่อมีการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน จึงเรียกชื่อบ้านบูเกตบุตรี ซึ่งเป็นภาษามลายู แปลว่าลูกสาวเจ้าเมือง และเพี้ยนมาเป็นบ้านเกตรี หมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีของดีเมืองสตูล ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการบริหารจัดการชุมชนพร้อมบูรณาการดำเนินงานอย่างมีขั้นตอนต่อเนื่องตลอด
โรตีกาไปของคนที่เนี่ยคือเป็นขนมโบราณ อ่ะเป็นเอกลักษณ์ อย่างที่เห็นนะคะเนี่ยที่เขาทำกัน
ผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างขนมบุหงาปูดะหรือขนมดอกลำเจียกซึ่งเป็นขนมโบราณในรั้วในวังครั้งอดีตทำกันมายาวนานไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบปีเป็นของดีเมืองสตูลส่วนผสมหลักมาจากมะพร้าวหลากสีสันรสชาติหวานมันกรุบกรอบนุ่มใน โรตีกาป่ายฟอปิ้งหรือขนมไฟเกรียมกรอบอร่อยนิยมทานเป็นอาหารว่างคู่กับโกปีออหรือกาแฟดำหรือน้ำชาเป็นอีกหนึ่งเมนูเอกลักษณ์ของเมืองสตูล ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่จะมีประเพณีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับชาวบ้านในมาเลเซียความเป็นอยู่การดำรงชีพการทำขนมหรืออาหารแต่ละประเภทไม่แตกต่างกันมากนักการทำกาแฟสูตรโบราณของกลุ่มสตรีแม่บ้านมีรสชาติดีเป็นที่นิยมของนักดื่มกาแฟจากประเทศเพื่อนบ้านไม่แพ้ที่อื่น ข้าวพันธุ์อัลฮัมดุลิละหรือข้าวขาวสตูลข้าวอัลฮัมมาจากภาษายาวีอัลฮัมหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าและลิละแปลว่าขอบพระคุณโดยในแล้วข้าวอัลฮัมจึงมีความหมายถึงพันธุ์ข้าวที่พระผู้เป็นเจ้าประทานผลผลิตตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยของชาวนาจึงเรียกพันธุ์ข้าวนี้ว่าอัลฮัมดุลิละซึ่งแปลว่าขอบคุณอัลเลาะห์หรือขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ท้องทุ่งสีเขียวเหลืองเรืองรอง รวงข้าวสีทอง โน้มโอนเอ็นไหวไปมา เป็นสัญญาณว่าฤดูการเก็บเกี่ยวกำลังจะก้าวมาอีกครา ถึงฤดูกาลที่ชาวบ้านจะได้เอ่ยคำว่าอัลฮัมดุลิลละอีกครั้ง เป็นคำภาษาอาหรับซึ่งแปลว่าขอบคุณอัลเลาะห์นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด วิถีชีวิตในท้องทุ่งบูเกตบุตรี